ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 178 คนผู้นั้นคือใครกัน นั่นก็เป็นเพราะที่ดินแดนแห่งนี้ใต้ดินลึกลงไป ณ ส่วนที่เป็นสถานที่ตั้งในการดูแลโรงหมอที่มีหมอเทวะโอหยางหยูอยู่นั้น ด้านใต้ของมันมีประตูมิติซึ่งเป็นประตูสู่ดินแดนเทพอันยิ่งใหญ่อยู่ และตอนนี้เฉียวเฟิงก็เกือบจะพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ดินแดนแห่งนั้น และเอาพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเจ้ายุทธภพมาครอง การเตรียมคนและขยายฐานอำนาจในโลกใบนี้แค่เป็นตัวเร่งเล็กๆเท่านั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมพร้อมที่จะพบเจอกับตัวตนที่มีระดับยิ่งใหญ่กว่าในนามแห่งเทพ หากแต่เมื่อได้นางมาและทรัพยากรของนางมาช่วยเสริมขุมกำลังอำนาจของเฉียวเฟิงณโลกแห่งนี้ ในอีกไม่ช้ามันก็จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างหาใครเปรียบได้อย่างแน่นอน ข่าวใหญ่ณราชสำนักเมืองต่างๆ อะไรนะ อีกแล้วหรือ ข่าวครั้งนี้มีผู้ตกตายไปเท่าใด เป็นดังเช่นเดิมขอรับ ตกตายทั้งตระกูลไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก หญิงชาย พวกมันก็ไม่เว้น มีเพียงสตรีตั้งครรภ์เท่านั้นที่หาไม่พบเจอดังเช่นเดิม นายทหารชั้นผู้น้อยกล่าวด้วยทีท่าร้อนรน ยายโจรชั่วมันถึงโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ นี่มันก็800กว่าชีวิตที่ตายเพราะพวกมันแล้วนะ นอกจากนั้นสตรีมีครรภ์ที่หายไปอีกกว่า24ชีวิตเข้าไปแล้ว ณ เมืองของพวกเรา ผู้บัญชาการฝ่ายตรวจการทุบโต๊ะเสียงดังในทันที หากแต่นายท่านมันไม่ใช่เพียงแค่อาณาจักรเราที่พบเจอเรื่องเช่นนี้นะครับ ข้าได้ส่งข่าวนี้ไปยังอาณาจักรข้างเคียงหวังตามหาโจรชั่วที่ลงมือ หากแต่ข่าวนี้ข้าได้รับกลับมาก็น่าตกใจไม่แพ้กัน มันเป็นเช่นไรลึก ที่อาณาจักรข้างเคียงก็มีการถูกเข่นฆ่าสังหารล้างตระกูลเช่นเดียวกับพวกเราขอรับ หากแต่สิ่งที่พวกมันประสบหนักหนากว่าของเรามากนัก มันคืออะไรหรือ ข้าได้รับรายงานมาว่าในหมู่ตระกูลที่ถูกฆ่าล้างมีผู้ที่ได้ใช้ของวิเศษหนีรอดจากการเข่นฆ่ากลับมาและได้แจ้งข่าวนี้ที่น่าชวนตกตะลึง ข้าได้รู้มาว่าผู้ลงมือเข่นฆ่าสังหารเป็นถึงตัวตนระดับเจ้ายุทธภพ ดังนั้นการทำงานของพวกมันจึงช่างรวดเร็วและหมดจด จนแม้แต่พวกเราก็ไม่อาจจะสืบหาตัวผู้ลงมือได้ง่ายๆ อะไรนะ ที่เจ้าพูดมาเป็นเรื่องจริงหรือ ผู้ลงมือคือผู้มีระดับฐานพลังระดับเจ้ายุทธภพ เป็นไปได้อย่างไร นั่นเจ้ายุทธภพผู้ยิ่งใหญ่เลยนะ ใช่แน่นอนนายท่าน สหายข้าผู้นี้ให้ข่าวนี้แก่ข้าเองย่อมไม่ผิดพลาดได้โดยง่าย หากมันเป็นตัวตนดังเช่นที่เจ้ากล่าวจริง แล้วเหตุใดมันจึงล่าสังหารผู้คนมากมายและหวังเอาแต่สตรีมีครรภ์ไปเล่า ไม่ใช่ว่าผู้เป็นถึงระดับเจ้ายุทธภพนั้นหามีผู้ต้านทานได้เสียเมื่อไหร่ จากที่ข้ารู้มานายท่าน ทางกองปราบฝ่ายนู้นมีผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ ได้บอกกล่าวสิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่ง แก่ผู้คนที่รับรู้ มันคือโอกาสของความเป็นไปได้ที่ทำให้เกิดการล่าสังหารเช่นนี้ขึ้น เจ้ากล่าววาจาให้ข้าอยากรู้อีกแล้ว มันคืออะไร รีบกล่าววาจามาโดยเร็ว เนตรมาร เนตรมาร ใช่ขอรับ มันต้องการเบิกเนตรมาร มันจึงล่าสังหารผู้คนมากมายเช่นนี้ ณ ตอนนี้ทางราชสำนักอาณาจักรแห่งนั้นกำลังจะส่งประกาศถึงการกระทำชั่วช้านี้ไปทั่วหล้าในอีกไม่กี่วันแล้วขอรับ พวกเราต้องร่วมมือด้วยเช่นกัน ว่ากันว่าเนตรมารนี้สามารถปิดบังฟ้า สะกดจิตผู้คนให้คล้อยตามได้ง่ายยิ่ง นับว่าเป็นวิชามารนั้นชั่วร้ายจริงๆ หากมันเบิกเนตรมารสำเร็จ เกรงว่าโลกใบนี้คงถึงคราววุ่นวายยิ่ง พวกเราไม่อาจจะรู้ได้ว่าใครถูกเนตรมารนี้ควบคุมอยู่ ไม่ได้การแล้ว ตัวข้าเองก็ต้องรีบเข้าเฝ้าองค์ราชารายงานเรื่องสำคัญนี้เช่นกัน เราจะปล่อยให้พวกมารชั่วช้าถือกำเนิดไม่ได้ ไม่ได้การ ไม่ได้การ ข้าต้องแจ้งเรื่องนี้ให้องค์ราชาทราบโดยเร็วแล้ว ว่ามีตัวตนลึกลับระดับเจ้ายุทธภพคิดจะเบิกเนตรมารอันต่ำช้า ไม่นานข้าราชการชั้นสูงผู้นี้ก็ใช้วิชาตัวเบาเหยียบฟ้าย่ำนภาไปอย่างรีบร้อน พุ่งตรงไปสู่เมืองหลวงแห่งมัน ณ ที่พักของเหล่าคนสำนักบรรจบฟ้าที่อาณาจักรเจ้าบูรพา อะไรนะ ผู้ที่เข้าสู่ประตูสวรรค์บูรพาออกมากันแล้วหรือ เป็นไปได้อย่างไรนี่ ยังไม่ครบเดือนดีเลยนะ ในสมัยพวกเรากว่าจะได้มีผู้เริ่มออกมาก็ผ่านไป 45 วันแล้ว สวีอันฉีกล่าวด้วยสีหน้าตกใจยิ่ง เพราะไม่เคยมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาก่อน นับตั้งแต่ที่ผู้คนรู้จักกับประตูมิติแห่งนี้ ใช่แล้วท่านอาจารย์หญิง ตอนนี้ท่านอาจารย์ใหญ่สวีเป่าไม่อยู่ ข้าจึงรีบมาเรียนท่านก่อน เพราะทางราชสำนักแห่งอาณาจักรเจ้าบุรพาแจ้งพวกเรามาเอง น่าจะไม่ผิดพลาด พวกเราก็ควรไปรับตัวเราศิษย์น้อยใหญ่ของพวกเรานะขอรับ เช่นนั้นศิษย์สำนักเราเป็นอย่างไรกันบ้าง 3 ใน 5 ส่วนกลับออกมาได้ หากแต่อีก2ส่วนที่เหลือไม่รู้เป็นตายขอรับ นอกจากนั้นข้ามีอีกเรื่องที่ต้องเรียนให้ท่านอาจารย์หญิงทราบโดยด่วน เรื่องอะไรหรือ ทีท่าเจ้าดูรีบร้อนเชียว สำนักเรามีผู้เข้าสู่ขอบเขตเจ้ายุทธภพคนใหม่แล้วขอรับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องประตูสวรรค์บูรพาเล่า นี่ไม่ใช่เวลามาสนใจเหล่าท่านอาจารย์อาวุโสที่ก้าวผ่านระดับเสียหน่อย ตอนนี้ข้าอยากรู้คือเรื่องศิษย์ของเราที่รอดกลับมาจากประตูมิติประหลาดนั่นต่างหากว่ามีใครบ้าง คือ ท่านอาจารย์หญิงอันฉี ท่านเข้าใจผิดแล้วขอรับ เจ้ายุทธภพคนใหม่ของสำนักเราไม่ใช่อาจารย์อาวุโสของพวกเราขอรับ ท่านอาจารย์หญิง หากแต่เป็นศิษย์ของสำนักเราที่เพิ่งออกจากประตูสวรรค์บูรพาต่างหาก สวีอันฉีสีหน้าตกตะลึงสุดขีด เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นกัน การมีตัวตนที่เป็นถึงระดับเจ้ายุทธภพนั้นก็เท่ากับว่าสำนักบรรจบฟ้าก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นอกจากนั้นผู้ที่เป็นเจ้ายุทธภพคนใหม่ยังมีอายุน้อยมากอีกด้วย หากเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ว่าในอนาคตเขาอาจจะเป็นผู้ทะลวงขอบเขตที่เหนือล้ำกว่าเจ้ายุทธภพได้หรอกหรือ นี่อาจจะเป็นดั่งตำนานบทใหม่ของโลกแห่งนี้ก็ได้ คนผู้นั้นคือใครกัน สวีอันฉีรีบกล่าวด้วยสีหน้าสงสัยและจริงจังยิ่ง นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ